ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 67 ลาวพัฒนาออก 819 285 ครับเลขล่างก็ออก 92เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็ว่าเสียดายพี่น้องจับบ่ถึง นี่ครับ วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 8 กับมา 8นะพี่น้องเนาะ เสียดาย 81 82 83 ออก 85 ครับจับคู่บ่ถึงเนาะพี่น้องเนาะบัดเก้าบัด 92เพิ่นบ่จับให้พี่น้อง นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่า92ออกแล้วเพิ่นเลยบ่จับให้จับให้91 93ตกกัน นะครับ เอามื้อนี้ก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นให้มาตัวใด นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ 25เนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนไชยวาน วิ่งรูด7กับ8พี่น้อง ครับ ครับส่วนชุดวินพี่น้อง6 7 8 6 7 8 2 3 4นะครับ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่พี่น้อง72 73 74 82 83 84นะครับ ครับเน้นนะพี่น้องเด้อ72 73 82 83นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ กันนะพี่น้องเด้อ 62 63นะครับ
มาตรฐานของเขา
ครับ เอาพี่น้องมักชอบตัวแดงเฮาก็จะลืมได้พี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้เนาะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ไก่พดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันพุธเด้อพี่น้องเด้อวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 นะครับแต่ว่าชุดวินเป็นกับ 6 7 8 2 3 4เนาะพี่น้องเนาะ ครับมี 72 73 74 82 83 84 กัน 62 63เนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อคือโปรแกรมมาละมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับเพิ่นเน้นให้72 73 82 83เนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายโอเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแนวงวดนี้โปรแกรมขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโศกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม